หืม อ่านไลน์แล้วไม่ตอบใช่ไหม เจออีจูแน่
ใครส่งอะไรมาทำไมถึงได้รัวขนาดนั้นนะฮะ สีหน้านี่ดูไม่ดีเลยนะ
ไม่มีอะไรครับก็แค่ข้อความขยะครับผมขอตัวสักครู่นะครับ
ฉันอยู่นี่
ใครบอกให้มาที่นี่
ก็คุณอ่านไลน์แล้วไม่ตอบฉันเลยต้องมาด้วยตัวเองไง ฉันต้องการแสนหนึ่ง
ผมไม่มีให้คุณหรอกคุณกลับไปเถอะ
ก่อนที่จะปฏิเสธเนี่ย ดูคลิปนี้ก่อนไหม
คลิปอะไร
คุณก็จ่ายมาก่อนแล้วกัน ฉันถึงจะบอก
ผมขอดูคลิปก่อน ว่าคุ้มพอที่ผมจะจ่ายไหม
เห็นพระพายไหม
เห็นอยู่ที่หน้าบริษัทอะค่ะกำลังคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ใคร
เอาคลิปมาให้ผมแล้วผมจะโอนเงินให้
ก็โอนเงินมาก่อนสิฉันถึงจะส่งคลิปให้คุณ
เอามานี่เอามานี่
ไปนะ เอามานี่เดี๋ยวนี้นะไม่งั้นฉันจะฟ้องคุณวีรนาถ คุณวีคุณวีคะ คุณวี
ออกไป จูจู แกฟังฉันนะ อย่ามาที่นี่อีก ถ้าอยากได้เงินก็แค่รออยู่เฉยๆ ครั้งนี้ฉันแค่เตือนนะ ถ้าแกไม่เชื่อเนี่ย ได้ไปนอนดูคลิปในโลงศพแน่
เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงคนเอะอะโวยวายเรียกหาชื่อฉันอะ มีอะไรป่ะ
ไม่มีอะไรจริงๆครับ เป็นชาวบ้านที่เราไปไล่ที่เขาเพื่อทำโครงการแล้วเขาก็เลยมาโวยวายครับ
อืม แน่ใจนะ ว่าไม่มีอะไรปิดบังฉันอะ
แน่ใจครับ
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่